โอเคครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า Return to Roots นั่นเองนะครับผมเกมที่เล่นทั้งบน PC แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องเลือก choice ตอบคำถามนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่เล่นทั้งบน PC ก็ Android เนาะขนาดไฟล์ตัวเกมที่ประมาณ 584 เมกนั่นเองนะครับใครสนใจอยากลองเล่นเกมนี้ก็โหลดที่ Twitter เลือกที่ Discord ได้เลยนะครับเกมที่ 549 นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะนะครับโอเคเรื่องของตัวเกมเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับว่าเราประสบอุบัติเหตุบางอย่างขึ้นทำให้ความจำของเราหรือว่าการกระทำของเราเนี่ยไม่สามารถทำได้เหมือนคนปกติทั่วไปเนี่ยเราเลยจะมีสาวคนนี้ให้ท่านผู้ชมเห็นตรงนี้คอยที่จะมาคอยช่วยเหลือเราคอยดูแลให้เราให้กลายเป็นช่างภาพหรือว่าทำตามความฝันของเราให้เป็นจริงนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะนะครับโอเควันนี้เราคุยเกมกันว่าเรื่องราวของเธอเราจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้เป็นการทำภาพหรือว่าเป็นเนื้อหาของ AI CG นั่นเองนะครับผมคือภาพทั้งหมดในเกมนี้เป็น AI ในการทำขึ้นมานั่นเองนะครับเพราะงั้นก็อาจจะมีภาพบางมุมที่อาจจะ ไม่ค่อยที่จะสมประกอบหรืออะไรบ้างก็ตามนั้นเลยนั่นเองนะครับเพราะทำมาจาก AI นั่นเองเนาะแล้วก่อนจะเริ่มเกมกันนะครับก็ขอฝากทุกคนกดคนละ1ไลค์ให้ผมด้วยนะถึง100ไลค์นั่นเองนะเพื่อคลิปวิดีโอนี้จะได้แบบว่าขึ้นฟีดหลายคนได้ทุกคนจะได้มาเห็นวิดีโอนี้หรือว่าช่วยผมในการดันวิดีโอให้มีคุณภาพนั่นเองนะครับผมก็ฝากคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะครับรบกวนกดลงไปกดคนละ1ไลค์ให้หน่อยนั่นเองนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ผมมากเลยนะครับสำหรับคนละ1ไลค์เนาะโอเคมาในเรื่องกดทุกคนกดกันหมดแล้วก็มาเริ่มสตาร์ทเกมกันเลยกันเนาะนะครับผมไป โอเคซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมซับภาษาอังกฤษนั่นเองนะไม่มีภาษาไทยเนาะใครไม่เก่งภาษาอังกฤษก็สามารถใช้แอปแปลภาษาทางด้านคอนไบได้เลยนั่นเองนะครับผม โอเคมา ส่วนใครที่อยากจะชมภาพ uncen หรือว่าภาพ18บวกแบบไม่มีเซ็นเซอร์หรือว่าดูฉากอย่างว่าเนี่ยก็ไปที่ Discord ในช่อง uncen ได้ผมจะลงภาพให้นั่นเองนะครับ โอเคเกมนี้เกี่ยวกับเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับผู้เยาว์คุณรู้นิติภาวะที่จะดำเนินการต่อในการเล่นเกมนี้หรือไม่นะครับผม ใครที่ยังไม่รู้นิติภาวะหรือยังไม่ครบ18 ปีหรือยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับเกมนี้ขอให้รู้ว่าเกมนี้เป็นเกม18บวกนะครับเพราะฉะนั้นก็กดเย็ดไปถ้าท่านผู้ชมยอมรับหรือว่าเข้าใจแล้วนะว่าเนื้อหาในเกมนั้นเป็นเนื้อหาที่18บวกนั่นเองนะครับผม ก่อนเริ่มเกมก็จะตั้งชื่อของคุณก่อนนะครับอันนี้ก็คือมันจะ config ไว้ที่แอนดรูนะครับผมหรือแอนดรูนั่นเองนะครับก็ใครที่อยากจะใส่ชื่อตัวเองก็ใส่ชื่อตัวเองก็ได้นั่นเองนะครับผมขอเอาตามนี้เลยกันเนาะเป็นแอนดรูนะครับผมคำถามสำคัญอีกข้อนึงเจ้าของบ้านสำหรับคุณจะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับผมอันนี้เจ้าของบ้านเหรอ landlady แล้วกันเนาะเอาตามที่มันให้มาเนี่ยนะครับหรือจะแก้เป็นชื่อแฟนเราหรือชื่ออะไรก็ได้แล้วแต่ทุกคนนั่นเองนะครับผมก็ตามชื่อเกมมันแล้วกันอ่ะ confirm ไป แล้วคุณเป็นอะไรสำหรับเธอนะครับก็เป็น เหมือนจะเป็นผู้เช่าเหรอ เนี่ยครับผมไม่แน่ใจนะเอาเป็นตามนี้ของมันแล้วกันเนาะอ่ะ confirm ไป หากคุณกำลังเล่นบน PC ให้กดปุ่ม H หรือปุ่มกลางเมาส์ของคุณเพื่อซ่อนข้อความและพลิกเพลินกับภาพเต็มได้นั่นเองนะครับโอเค อันนี้ก็ปกติดีนะครับผมก็ทำบ่อยเพื่อแคปภาพไปทำปกเนาะครับอันนี้แบบว่าให้ภาพมันแบบดูเต็มๆอะไรนี้สักใครที่อยากจะแคปนะครับ หากใครที่เล่นบน Android บนมือถือให้ปัดลงเพื่อซ่อนข้อความหรือขึ้นเพื่อแสดงเมนูนั่นเองนะครับผมโอเค ขอให้สนุกกับเกมนะครับโชคดี มาถึงแล้วนั่นเองนะครับผมไหนดูซิตัวเกมเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคเอาล่ะกลับมาที่บ้านใหม่หลังเก่าของฉันแล้วเป็นเวลา5ปีแล้วตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่ฉันได้พบเธอนะครับฉันกำลังถอยหลัง1ก้าวหลังจากเกิดอุบัติเหตุย้อนกลับไปในยุคที่เจ้าของบ้านเป็นทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับฉันไปสู่ ข้อโต้แย้งที่ตามมาไปจนถึงเสียงตะโกนที่ดังลั่นนะครับ มักเราจะถกเถียงกันเสมอเมื่อสมัยเป็นเด็กนะครับ นึกถึงความหนาวเย็นที่เคยอยู่ที่นี่มาก่อนเลยแต่ตอนนี้ถึงเวลาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งแล้ว โอ้ใส่ชุดแบบว่า <laughs> อะไรเนี่ย ขณะที่ฉันมองไปรอบๆท่ามกลางบรรยากาศสบายๆก็มีร่างหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับรอยยิ้มอันอบอุ่นนั่นฉันเป็น landlady และการมีอยู่ของเธอทำให้ฉันรู้สึกอุ่นใจในการต้อนรับ landlady รู้สึกจะเป็นไม่แน่ใจว่าตัวเกมเขาชื่อว่า landlady หรือเขาจงใจให้เรียกว่าคนเนี้ยคือเจ้าของบ้านนะครับไม่แน่ใจว่าต้องเรียกเจ้าของบ้านหรือเรียก landlady นะครับผมก็เรียก landlady ไปก่อนแล้วกันเนาะ เสียใจมากที่คุณอยู่ที่นี่ในที่สุดนะฉันคิดถึงคุณเกินกว่าที่จะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้เลยล่ะการที่คุณหายไปเป็นภาระหนักใจของฉันเลยโดยเฉพาะกับอุบัติเหตุโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นมันทำให้ฉันเจ็บปวดอย่างสุดซึ้งเลยล่ะและฉันก็เสียใจอย่างสุดซึ้งเช่นเคยที่ต้องให้คุณเชิญคุณเข้ามาดูรอบๆบ้านอีกครั้งหนึ่งมาดูกันว่าจะจำได้ไหมมาทำบ้านหลังนี้ให้มันเป็นบ้าน ของคุณกันเถอะ ตามเธอไปทั่วบ้านเธอก็พาฉันไปที่ห้องครัวหน้าต่างนั้นทำให้ฉันได้รับแสงแดดอ่อนๆและก็กลิ่นดอกไม้สดชื่นวนละวนไปทั้งอากาศ นี่คือห้องครัวที่เราเคยทานอาหารด้วยกันหลายครั้งฉันจำได้ดีว่าคุณชอบทำอาหารให้ฉันมากแค่ไหน เธอดูเศร้าแม้จะยิ้มอยู่ก็ตามแต่เธอก็ยังคง ฉันดีใจมากที่คุณกลับมาที่นี่เพื่อมาหาฉันนะ แล้วทำไมต้องแอดหน้าอกอีกแล้ว ฉันพยักหน้ารู้สึกสบายใจขึ้นนิดหน่อยห้องครัวให้ความรู้สึกเหมือนเป็นหัวใจของบ้านสถานที่แห่งความอบอุ่นและช่วงเวลาแห่งการแบ่งปัน แต่ว่า ฉันยังจำตอนที่โทรศัพท์อยู่ใต้โต๊ะได้ไม่ฉันไม่ต้องคิดถึงเรื่องนั้นแล้วเธอคือเจ้าของบ้านของฉันและเลดี้ โอเค อันนี้ให้ดูไม่ได้นะครับเธอกำลังขึ้นบันไดแล้วก็เห็นกกนนะครับผม จากนั้นเธอก็พาฉันไปที่บันไดบันไดไม้ของพวกเขาสะท้อนเบาๆใต้ฝ่าเท้าของฉันอากาศเต็มไปด้วยความรู้สึกคาดหวังเมื่อฉันติดตามเธอไปนะครับ ระมัดระวังในขั้นตอนเหล่านี้ด้วยนะอาจจะลื่นล้มได้เดินอย่างระมัดระวังด้วยนะเธอนำฉันด้วยรอยยิ้มอย่างระมัดระวังด้วยการจับราวบันไดไว้ โอ๊ย <laughs> แล้วก็แอนมาอีกแล้วโอ้โห ขยันหืออ่อยเราเหลือเกินนะโอ้ยล้มเฉยหือเห็น ก้นบักเอกนะฮะ ไม่นานเธอก็พูด เธอไม่นานเธอก็เพิ่งเตือนฉันไปเองแต่เท้าของเธอก็หลุดเล็กน้อยทำให้เธอล้มลงนะครับแล้วก็มีเสียงหัวเราะเบาๆออกมานะครับ ดูสิฉันเพิ่งพูดกับคุณไปเองใช่ไหมล่ะ ฉันไม่นี่มันระวังตัวเลยซะเลยนะ ฉันยิ้มอย่างจริงใจถ้านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุมันคงเป็นฉากตลกที่น่าขบขันน่าดูถ้าไม่ใช่เพราะว่ามันน่าอดดูไม่ได้ว่า มีสิ่งที่ภาพที่ฉันไม่ควรมองข้ามนะครับ เต็มเต็มเลยเพื่อนนะดิงฉันแทบรอไม่ไหวที่จะได้ให้คุณดูห้องของคุณแล้วฉันได้ใช้ความคิดมากมายในการทำให้มันเป็นห้องพิเศษสำหรับคุณโดยเฉพาะเลย โอ้ขอบคุณนะ ฉันยิ้มให้เธอแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันจนไม่อาจสลัดทิ้งไปได้ก็ตาม ฉันเปิดประตูห้องของฉันและฉันก็พบกับพื้นที่ที่ให้ความรู้สึกเป็นของฉันทันทีนะครับผนังทาสีอย่างดีและหน้าต่างมองเห็นวิวสวยมากกว้างมากอยู่ข้างนอก ฉันหวังว่าคุณจะชอบมันนะฉันอยากให้มันสมบูรณ์แบบสำหรับคุณสถานที่ที่คุณสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่และอิสระความพยายามอย่างเหลือเชื่อในการเปลี่ยนแปลงห้องนี้มันน่าทึ่งมากที่เธอใส่ใจในเรื่องการจุดประเด็นประกายต่างๆและความสัมพันธ์ของพวกเราอีกครั้ง เธอทำตัวสบายบนเตียงของฉันความนุ่มนวลและดวงตาของเธอนั้นฉันคิดถึงคุณมากเลยนะคุณรู้ไหมเกินกว่าที่ฉันจะบรรยายคำพูดออกมาได้เลย และเธอต้องการอะไรเนี่ยบ่นคิดถึงคิดถึงตลอดทางมาเลยเนี่ยเฮ้ย เสียงของเธออบอุ่นเช่นเคยปัญหาของฉันก็คือ และสาเหตุที่ฉันต้องโดดเดี่ยวมันคือเสียงอันอบอุ่นของเธอที่เต็มไปด้วยความเสน่หาและความรัก ดวงตาและจิตวิญญาณของฉันมุ่งความสนใจไปที่เนื้อหาของเธอเจ้าของบ้านและเลดี้ของฉันมักจะไร้เดียงสามากเป็นคนขี้เล่นในการแสดงของเธออย่างไม่ระมัดระวัง อ๋อคือชอบทำตัว แบบขี้เล่นน่ะนะครับผมก็แบบเดินกลิ้งไปกลิ้งมาแบบไม่สนเนื้อตัวเองเห็นไหมกลิ้งไปกลิ้งมานี่คือแบบโอ้โหเสื้อผ้าจะหลุดออกหมดแล้วก็ไม่สนใจนะฮะนี่แหละที่พระเอกมันหมายถึง จากนั้นเธอก็นั่งลงบนเตียงให้เต็มที่มากขึ้นเรื่อยๆหลับตาลงครู่หนึ่งสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นความโศกเศร้านะครับ ได้โปรดอย่าจากฉันไปอีกเลยนะคุณคือ ผู้เช่าที่รักที่สุดของฉัน โอ้โหน่าจะเปลี่ยนผู้เช่าเป็นคำว่า girlfriend นะครับผมจริงนะแฟนที่น่ารักของฉันอะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นคำว่าผู้เช่าแล้วแบบแปลกๆก็ไม่รู้ ที่นี่แล้วเจ้าของบ้านแดดดี้ แอดดิล หลังจากช่วงเวลาแห่งความเงียบงันอันหนักหน่วงและกดดันอยู่ครู่หนึ่งฉันตัดสินใจสำรวจเธอเพื่อดูว่าเธอมีความสุข แค่ไหนที่ได้พบกับฉันนะครับ คุณจำที่ตอนที่เรายังเคยเล่นThe Frog Game ตอนที่ฉันยังเป็นเด็กได้อยู่ไหม ปฏิกิริยาทุกอย่างขึ้นอยู่กับปฏิกิริยานี้ ดวงตาของเธอสว่างขึ้นรอยยิ้มก็ทะลุผ่านออกมา แน่นอนสิฉันจำมาได้เราต้องเข้าสู่ตำแหน่งและสร้างสมดุลให้ตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ เธอพูดด้วยความกระตือรือร้นที่คืบคลานกลับเข้ามาในเสียงของเธอ เดี๋ยวเราจะแหกขาทำไมเดี๋ยวก่อนฮะ เอาละ What ฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นอยู่เธอก็ขยับขารูปตัว M เฉยเลยนะฮะ โอเคนะฮะระหว่างที่เล่นอยู่ก็เจอสาวคนใหม่อีกแล้วนะครับโอ้โหไม่ได้มีสาวคนเดียวแต่มีสาวอีกคนนึงด้วยนะครับโอ้ my god เธอชื่อว่าคลาริซ่านะครับผมเฮ้ยช่างภาพฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะโทรมาเร็วๆนี้เลยนะเนี่ยนี่ครับผมเป็นช่างที่แบบเขาเป็นคนที่ทำมา ร้านขายร้านเสื้อผ้านั่นเองเปิดร้านเสื้อผ้านั่นเองเราก็เกินเจอเธอในเมืองนั่นเองนะครับเธอบอกว่ามีต้องการอะไรก็ให้สามารถโทรมาหาเธอได้เลยนั่นเองนะครับเธอก็จะยอมถ่ายภาพนูนๆให้เราได้ดูด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งใครอยากจะดูว่าเธอเป็นไงต่อก็ลองเล่นต่อแล้วกันนั่นเองนะผมจะให้ดูมากไม่ได้นะเพราะเธอเป็นคนที่ชอบ เชิญเชิญเตือนเหลือเกินนะครับผมให้ดูเฉยว่ามีตัวละครอื่นนอกจาก Rat Lady ด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับ โอ้โหแล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับผมโอเคเป็นน่าจะเป็นหัวหน้างานของRat Lady มั้งครับผมไม่แน่ใจเนาะเธอชื่อว่าเจนนิเฟอร์นะครับผมอันนี้เราก็บังเอิญเจอเธอกำลังแบบว่ามีอะไรกับสาวคนอื่นอยู่เป็นสาวๆแล้วกำลังมีอะไรกันอยู่นี่เราก็บังเอิญเจอเธอแล้วก็เธอก็มาขอโทษนะครับผมก็บอกพอดีขอโทษด้วยนะได้โปรดอย่าไปบอกใครเลยหรืออะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมก็ใครอยากจะลงโทษกับเธอหรือว่าจะแบล็กเมย์เธอยังไงเนี่ยก็มาดูกันเลยนั่นเองนะครับผมเฮ้ย โอเคเอาเป็นว่าสำหรับเกมก็ประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับใครอยากรู้ว่าฉากในเกมจะมีอะไรต่อเนี่ยก็ลองโหลดเล่นดูแล้วกันนั่นเองนะครับผมจะให้เล่นได้ดูได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเพราะจริงๆเกมเนี่ยมันเล่นได้ไปได้ไกลมากเลยนะเพราะมีประมาณเกือบ500 เมกนั่นเองพื้นที่ก็ไปได้ไกลมากมีสาวคนอื่นอีกด้วยนะ มีสาวประมาณ 2-3 คนที่เราสามารถทำด้วยได้ไม่ได้มีแค่ Rat Lady คนนี้คนเดียวนั่นเองนะครับผมเมื่อเราออกไปนอกเมืองเนี่ยเราสามารถมีอะไรกับสาวคนอื่นได้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้ก็จากที่ได้ดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้มี choice ให้เราเลือกเหมือนจะเป็นเกมแนวเส้นทางตรงใส่ภาค CG มากกว่านั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเนาะซึ่งภาพก็ออกมาไม่ได้แย่มากเนาะก็มีภาพสวยนั่นเองนะครับแบบออกแนว 4K ก็มีเหมือนกันในด้านของฉาก H อะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมก็ออกมาชัดอยู่นั่นเองนะครับผมโอเคใครรู้ว่าฉากในเกมมีฉากอย่างว่าอะไรบ้างเนี่ยก็ลองโหลดเล่นดูได้แล้วกันนั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับเกมก็ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคนติดตามไปก่อนนะฮะใครชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเวลาไปต่อไปตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคนตัวลาไปก่อนเกมที่349นั่นเองสามารถค้นหาใน Twitter แล้วก็ Discord ได้เลยนะโอเคและบ๊ายบายว่าถ้าชอบกันนะครับบ๊ายบาย
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยไม่ตากับใครก็ลุยเข้าไป เพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป